สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของเปิดโกดังรถเก๋งนะคะ เป็นช่องใหม่ของพิงเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมารีวิวรถ Altis สีดำดุดันคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สีดำสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาให้แล้วนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเลยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหาดอกเบี้ยถูกๆนะคะ รถเก๋งสวยๆไปใช้งานนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าโลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาให้นะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แม็กรมดำนะคะ แม็กขอบ สิบหก นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สี่ ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถคาดด้วยโครเมียมทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ มาดูรอบๆคันกันเลยค่ะ ในส่วนของชุดไฟท้ายของเขาจะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้านี่เลยนะคะ โคโรล่าอัลติสแบบ ตัวอักษรจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะคะสำหรับคันนี้นะคะ สีดำสวยๆดุดันเลยนะคะ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถเก๋งใช้งานอยู่นะคะ อยากได้เอาไปวิ่งแก๊ปนะคะ คุณลูกค้าวิ่งแท็กซี่นะคะ ส่งรับส่งนะคะ สนามบินนะคะ คันนี้เลยเป็นอีกหนึ่งคันทางเลือกที่ที่ให้กับคุณลูกค้านะคะ ราคาสบายกระเป๋าแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เป็นรถที่ยอดนิยมอีกหนึ่งคันด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ปีใหม่ด้วยนะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาให้นะคะ สีดำนะคะ ผ่อนถูกๆเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ขายที่ราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้า ไปดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เป็นกุญแจสำรองมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้ามีกุญแจสำรองให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ภายในของเขานะคะก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ได้เป็นปุ่ม push start นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ แอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์ออโต้เจ็ด speed นะคะ เบาะหนังสีเบจตัดได้สีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในจะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจสวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ สักครู่หนึ่ง สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าสตาร์ทเครื่องให้คุณลูกค้าเห็นเลยนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่หนึ่งแสน หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกตินะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามาพร้อม นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ บอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าแอร์เย็นสบายนะคะ วิทยุเสียงดังฟังชัดนะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ สามารถสามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้เจ็ด speed มาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าคู่มือต่างๆ ครบเครื่องพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ระบบกันลื่นมาให้นะคะ ปุ่ม push start อยู่ตรงด้านข้างนะคะ คุณลูกค้าลำโพงมาพร้อมเลยนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ บอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจตัดได้สีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำนะคะ ที่ชาร์จแบตเตอรี่สำรองนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาพร้อมเลยนะคะ คันนี้ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะริ้วรอยต่างๆ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้า Altis ของเราบอกเลยว่าพื้นที่กว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ลูกค้าสังเกตจากยางหรือตัวน็อตต่างๆ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ นะคะ ตัวล็อกเด็กตัวน็อตต่างๆ เดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้รับประกันแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้นะคะริ้วรอยต่างๆด้านหลังนะคะไม่มีนะคะยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ ตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลยนะคะ ตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่ขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ ซีลเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟสองป้ายได้เป็นทะเบียนนี้ไปใช้งานนะคะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเลขสามตัวสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถเก๋งไว้ใช้งานอยู่นะคะ เข้ามาดูคลิปของพิงได้เลยนะคะ เปิดโกดังรถเก๋งนะคะ คุณลูกค้าพิงเพิ่งเปิดช่องใหม่ๆให้กับคุณลูกค้านะคะ จะมารีวิวรถเข้าใหม่ให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะ คัดเกรด เอ ทุกคันแน่นอน รับประกันแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ของเรานะคะ รถเก๋งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ที่สำคัญเพิ่งหลุดจองมาเลยทีเดียวนะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ คุณลูกค้าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ จุดแต้มสีจากตัวน็อตนะคะ แบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงค่าสังเกตทุกอย่างนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ จุดแต้มสีต่างๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวา ซีลต่างๆ สติกเกอร์มอกรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ เดิมๆกันเลยนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างนะคะ คุณลูกค้าพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีนะคะ warranty หลังการขายอีก สามสิบ วันด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถเก๋ง Altis อยู่นะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ได้เป็นสีดำดุดันกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นตัวเปลี่ยนโฉมไม่ได้เชนอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เลขไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ คุณลูกค้า ฝากช่องติดตามของพิงด้วยนะคะ เปิดโกดังรถเก๋งนะคะ ช่วยช่วยกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ พิงจะมาอัปเดตให้กับคุณลูกค้าทุกช่องทางเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาด่วนเลยนะคะสำหรับพิงนะ จัดไฟแนนซ์นะคะ จบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ ดอกเบี้ยคันนี้ถูกๆกันไปเลยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ถึงนะคะ ถึง สี่ ปีนะคะห้าปีนะคะ อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เช่นเดียวกัน หก ปีอยู่ที่ สองจุด เก้าเก้า นะคะ เจ็ด ปีอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นะคะ อยากได้ดอกเบี้ยถูกๆ ก็โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ